สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการต่อบอร์ด Rasberry Pi นะฮะ เข้ากับตัวอุปกรณ์ ควบคุมการทำงานของไฟฟ้า Relay 4 Channel นะครับ โดยลักษณะการทำงานคือนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อบอร์ด Raspberry นะครับ ไปที่ อุปกรณ์ Relay นะฮะ โดยมีการเขียนโค้ดซอฟต์แวร์ในการควบคุมนะฮะครับ การทำงานของระบบไฟฟ้าตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นโค้ดภาษา Python นะฮะ เอาไว้สำหรับในการควบคุมการทำงานระบบ การเปิดปิดไฟนะครับ ซึ่งเราจะใช้ ขาที่ 12 นะครับ เป็นตัว Output หลังจากนั้นมีการ Delay นะฮะ 1 วินาทีนะครับ แล้วก็จะมีสั่งให้เปิดนะฮะปิดนะฮะ High นี่คือเปิดนะฮะ Low คือปิดนะฮะ ก็จะสลับการทำงานไปจนกว่าจะทำการกดปุ่ม Ctrl C สำหรับการหยุดการทำงานนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราลอง ปิดตรงนี้ก่อนนะฮะครับ หยุดการทำงานก่อน ในลักษณะของไดอะแกรมนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของบอร์ด Raspberry นะครับ ตรงนี้ ซึ่งขยายออกมานะฮะ จะมีทั้งหมดนะครับ 40 นะครับ 40 ขาด้วยกันนะครับ โดยลักษณะการต่อการทำงานฮะ มาดูการขยายนะฮะ ในส่วนที่เป็นบอร์ดรีเลย์นะฮะครับ จะมีขาทั้งหมดนะฮะ 6 ขานะครับ 6 ขา ขาแรกจะเป็น ground นะครับ ground จะเชื่อมต่อมาที่ขาของ Raspberry นะคือขาที่ 6 นะครับ ตรงนี้คือ ground ของ Raspberry จะ ถูกเชื่อมต่อไปยัง ground ของบอร์ดรีเลย์นะครับ ขาที่ 1 นะครับ ขาที่1นะฮะสัญญาณนะครับ output นะฮะ ก็ต่อมาที่ เป็นลักษณะเนี่ยสีเขียวๆนะฮะครับ ตรงนี้ ขาที่ 12นะฮะคือ GPIO นะฮะครับ ก็คือขาช่องสัญญาณนะครับ หลังจากนั้น ขาที่ 3 ขาที่ 4 ก็ถูกเชื่อมต่อเข้ามาใน GPIO ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขาสุดท้ายนะฮะ ก็คือขาที่ 6 นะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือสุดนะฮะ ที่เป็นสัญญาณไฟคือ VCC นะฮะ จะเข้าต่อเข้ากับ สัญญาณขาของ Raspberry คือช่องที่ 4 นะครับ อันนี้คือไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกัน ตอนนี้เราเห็นไดอะแกรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อตามนี้ครับ เราจะใช้ สัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้ตอนนี้เราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเรียบร้อยให้ดูใกล้ๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆ สีดำนะครับ ก็จะถูกเชื่อมต่อนะครับ ไปที่ ground นะครับ ตามไดอะแกรมเมื่อสักครู่นะฮะ ก็คืออันที่ ขาที่ 6 นะครับ เดี๋ยวขอเปิดก่อน เปิดออกมานะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ก็คือ ขาที่ 6 นะครับ ส่วน ที่เป็นสีนะฮะครับเทาๆฮะครับ จะถูกต่อมาที่ ขาที่ 12 นะครับ GPIO output นะครับ ส่วน ที่เป็นขา VCC นะฮะครับ หรือไฟเลี้ยงนะฮะครับ ตรงนี้ก็จะถูกต่อมาที่ขาที่ 4 นะครับ ตรงนี้จะใช้ไฟเลี้ยงนะฮะ 5 โวลต์นะฮะครับ 5V นะฮะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเขียนโปรแกรม เป็นภาษา Python ขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับหลังจากนั้นทำการรันนะครับ รันโมดูลนะครับ โปรแกรมก็จะทำการรันขึ้นมานะครับ ตอนนี้ โปรแกรมถูกรันขึ้นมา สังเกตตอนนี้เราจะได้ยินเสียง ไฟกระพริบนะฮะครับ มาดูที่บอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ลักษณะของการทำงานคือ โปรแกรม Python นะครับ จะสั่งงาน Output นะครับ GPIO นะฮะขาที่ 12 นะครับ ซึ่งเชื่อมต่อเข้ากับบอร์ดรีเลย์ของเรานะครับ ตรงนี้ ก็จะมีช่องนะครับ ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับไฟนะฮะครับ หรืออุปกรณ์ควบคุมไฟฟ้าภายในบ้านนะฮะตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการทำงานของ Rasberry Pi ครับกับ อุปกรณ์บอร์ดรีเลย์โมดูลนะฮะครับกับการเชื่อมต่อ เขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวอย่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปที่ 2 นะครับ เราจะทำการเอาภาษา PHP นะครับทำการไปควบคุมผ่านระบบเว็บไซต์นะครับ ซึ่งสามารถที่จะควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าผ่านระบบเว็บไซต์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ